เอ้ย เพิ่นว่าเกิดเป็นคนนี่ให้สร้างน้ำทำบุญเด้อ ตื่นยามเช้าให้ไปวัดจังหัน ตกกลางเว็นให้แต่งเพลคอยค่ำ ให้เจ้าจำศีลห้าภาวนาศีลแปด จั่งสิพ้นจากหม้อไปพ้อพระนิพพาน เจริญสุข สำบายดี อยู่ดีมีแฮงครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำครับ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ วันนี้พาพี่น้องขึ้นมากราบหลวงพ่อแก้วครับ หลวงพ่อแก้ว ธัมมโชโต อ่านประวัติเรียบร้อยแล้วครับ เพิ่นเป็นคนเกิดอยู่เพชรบุรีครับ แต่ว่าไปเดินธุดงค์ไปบูรณะวัด ชื่อวัดเครือวัลย์ อยู่จังหวัดชลบุรีครับ ทีแรกผู้ข้าเห็นรูปนี่ว่ามันองค์หลวงปู่ทวด ก็คือนี่แหละพี่น้อง เบิ่งเผินๆ เนาะ ก็ยังเฮาสิคุ้นตากับรูปเหมือนหลวงปู่ทวดก็ทรงนี้ครับ ก็คืออยู่ครับ คันเบิ่งเผินๆ แต่ว่าเบิ่งใกล้ๆ เป็นหลวงพ่อแก้วธัมมโชโต วัดปากทะเล บางครก จังหวัดเพชรบุรีครับ แต่ว่าคนส่วนมากสิฮู้จักเพิ่นอยู่จังหวัดชลบุรีเนาะพี่น้อง <coughs> ขออนุญาตพี่น้องครับ ฝนรินเป็นหวัดเป็นไอ ขึ้นมาเทิงลานสักการะหลวงพ่อแก้วครับ สถานที่ที่เหลียวเห็นอยู่ในคลิปทั่วไปนั่นแหละพี่น้อง ผู้ใดก็สิถ่ายซูมขึ้นมา แต่ว่าผู้ข้าของต้องมีโอกาสขึ้นมาครับ เทิงลานนี่กว้างครับ เป็นสถานที่เวลาประกอบพิธีสำคัญก็สิเป็นจั่งเป็นออกพรรษาเวียนเทียนอิหยังก็สิเหมาะแล้วพี่น้อง สถานที่ทำบุญครับ อยู่เกาะกลางเลยครับ อยู่ข้างเวทีหมอลำเลยครับ อยู่จุดเดียวกันก็ว่าได้ นี่ครับ ภาพมุมสูงบัดนี้ หันอวยสวยขี้มาทางเวทีหมอลำครับ ลูกทีมงานเฮากำลังเอาลังลงจากรถ ส่วนทีมเบื้องหลังก็ติดตั้งไฟครับ ตอนนี้จอเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งไฟ ติดตั้งคานหน้า ก็สิได้ลองไฟแล้วครับ นี่ภาพมุมสูง ผู้ข้าขึ้นมาเทิงลานหลวงพ่อแก้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วพี่น้อง หลังจากฝนตกมาว่าหันฮ้อน บัดนี้เย็นแล้วครับ เย็น อากาศเริ่มเย็นกับฝนรินมาบางๆ ผิวๆ ครับ <coughs> โอ้ ขออภัยพี่น้อง ฝนก็ตกรินมาบางๆ ผิวๆ ครับ บ่ได้แฮงว่าหั่น แต่ว่าคือสิ อย่าสมัยอีกเถาะ เอาขี้ฝ้าคือกระด้างกระดาวดีแท้นะ เป็นก้อนโคโลเคเลดีแท้เนาะ โอ้ ก้อนขี้ฝ้าอยู่ซื่อหัว แต่ว่าแปลกก็แปลกอยู่นี่พี่น้อง เป็นกลุ่มอยู่ซื่อนี่เด้ ผู้ข้าก็บ่ได้เหลียวขึ้นเทิงฟ้าจักเทื่อ ก็เป็นก้อนจั่งซี้ตั้งแต่อยู่ซื่อบริเวณงานนี่พี่น้อง แต่ทางอื่นก็ปกตินี่ครับ <coughs> ทางอื่นทางขอบๆ ก็บ่มีหยังนี่พี่น้อง <coughs> บ่มีหยังครับ ทางองค์หลวงพ่อแก้วนี่ก็บ่มีหยังครับ ทางหลัง แต่ว่าอยู่เทิงหัวเป็น เอ้า แล้วแต่ผู้ใดสันนิษฐานว่าเป็นจั่งใด <laughs> นี่เป็นแบบนี้ครับ อยู่เทิงหัวครับ ขี้ฝ้าจับกลุ่มจับก้อนเป็นคอลอเคเล <coughs> คนมาตรฐานเนาะ <coughs> โอ้ พี่น้องเพิ่นก็ขึ้นมากราบมาไหว้ คือผู้ข้าล่ะ ผู้ข้าขึ้นมากราบมาไหว้เพิ่น สถานที่ดีแฮงครับ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ บริเวณงานเฮา โอ้ รถแห่บ่ทันแล้วอยู่ติ อยู่ทางในวัด ยังดังหึบๆ อยู่พี่น้อง <coughs> โอ้ ได้กลิ่นธูปคือมีแฮงแท้เนาะ เพิ่นจุดธูปบูชาหลวงปู่แหม หอมห่วยๆ มามีแฮงคัก กลิ่นธูปหอมครับ เรื่องบรรยากาศภาพมุมสูงเด้อ บัดนี้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่ง หาความแตกต่างไปพี่น้อง คึกคักคึกคื้นแฮงมื้อนี้ คันมันก็พอดีฝนมาพาจักหน่อย คนก็เลยแตกสานะโม ก็แห่นั่นล่ะพี่น้อง แห่เข้าวัดไปแล้วก็เพิ่นบ่ทันออกมา เพิ่นมาปูสาดไว้แล้ว เพิ่นบ่ทันออกมาซื่อครับ มื้อแลงคนมาเต็มลาน ผู้ข้าสิมาเก็บบรรยากาศมุมเป็นตางามไหม หาคนมาเต็มเดิ่นนี่ไหม คนมาเต็มเดิ่นนี่ก็สุดยอดแล้วนี่เนาะ บ่ฟรีครับ บัตร <coughs> พี่น้อง บัตร 100 บาท แต่ว่ามีสังกะสีล้อมดอกครับ เพราะมันเป็นเกาะครับ มีทางเข้าทางเดียว เป็นเกาะกลางน้ำเลยครับ น้ำล้อมรอบเลย น้ำล้อมรอบทั่วบริเวณครับ เป็นสถานที่จัดงานของ อบต. หนองสัง พื้นที่ของเพิ่นนี่แหละ เพิ่นของแต่แข่งกีฬาแล้วหว่างช่วงสงกรานต์น่ะว่าซั่นครับพี่น้อง ก็มีแข่งกีฬาหลายประเภทอยู่หม่องนี้ครับ กีฬาของ อบต. แข่งแล้วเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นบุญผะเหวด เอาหลังสงกรานต์ ก็บ่เห็นดูปานใดเด้พี่น้อง เอาบุญผะเหวดหลังสงกรานต์ เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้หมอลำก็เลยหมอลำหามื้อว่างให้ครับ หมอลำว่างมื้อนี้ก็เลยได้มื้อนี้ครับ เอาบ่มีกำหนดกฎเกณฑ์ปานใด แต่ว่ามีอันหนึ่ง บุญอันหนึ่งที่ว่ามีกำหนดอยู่คือบุญกฐินครับ กฐินการคือหลังออกพรรษาต้องเป็นกฐิน ก็มีระยะเวลาแค่เดือนเดียว อันนั้นมีกำหนดอยู่ครับ บุญแนวอื่นนอกจากนั้นก็คือได้หมดครับ บุญแจกข้าว บุญบวช เอายามใดก็ได้ แม้กระทั่งบุญแอ่วงานแต่งเฮ็ดเอายามใดก็ได้ครับ เอาเหมาะสม เอาว่างครับ เอาสะดวก เอาฤกษ์สะดวกครับ มาแล้วพี่น้อง บาดนี้ เอฟซี อากาศเย็นอาบน้ำไว้ก็บ่ฮ้อน ดีแล้วครับ อาบตะเว็น ก็สิได้แปะ สิได้เอาผ้าห่มมาห่มเบิ่งหมอลำพุ้นเด้อบัดนี้พี่น้อง เดี๋ยวลงไปข้างล่างจักหน่อยครับ อันนี้ภาพมุมสูง
พี่แก้วปูทาแล้ว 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 ว่าพี่น้องบ้านหนองช้างสิมา ไอ้บ้าน
นั้น เพราะว่าไอ้ พาไปตั้งแข่งพระเวทก่อน
น้ำขังบ่ล่ะอยู่นี่ กระเบื้อง
เอาบ่เอา เอาไหม ทางหลังบ้านก็เอาไหม เอาซาดมาปูแม่ เอาปูใหญ่ๆ เลยได้
โอ้ย ทางแห่บ่ทันแล้วครับ อ่ะ ย่างลงครับพี่น้อง
บ่มีหมอลำข้อยก็บ่อยากไป
นะฮะ ทุกคนมีระบบก็เต้นอยู่
ลงมาข้างล่างแล้วครับ บรรยากาศพุ้นแล้ว เพิ่นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อน เพิ่นถ่ายรูปพุ้น สนุกเฮฮาอยู่พุ้นพี่น้อง สถานที่ดีแฮงครับ พ่อค้าแม่ขายเขามาจัดเต็มมื้อนี้ บุญบ้านเพิ่นบ่คือบุญบ้านโต บุญบ้านโตก็บ่คือบุญบ้านเพิ่นครับพี่น้อง เพราะมันคนละบ้านครับ สุดยอดแฮงพุ้นล่ะ ทีมงานมาปูสาดแตกวุ่นๆ มาพุ้นล่ะครับ ขอให้เป็นคืนที่สนุกเด้อพี่น้องเด้อ ให้ม่วนๆ ครับ บุญก็มีแนวเสพแนวงานก็ม่วนล่ะ มันจั่งคือบุญพี่น้อง เพราะมันบุญมิตรซีรี บรรยากาศล่าสุดตอนนี้ครับพี่น้อง ใกล้สิ 6 โมงครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนๆ